แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ ทองคำเรามองเป็นตลาดแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับ โซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแรกนั้นจะเป็นโซนราคา 2,304 โซนที่ 2 นั้นจะเป็นโซนราคา 2,297 โซนที่ 3 นั้นจะเป็นโซนราคา 2,288 เราจะรอสัญญาณนั้นให้ลงมาทดสอบที่โซน แนวรับที่ 1 แนวรับที่ 2 หรือว่าลงมาทดสอบที่แนวรับที่ 3 เมื่อราคาลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ เราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy แท่งเทียนกลับตัวที่โซนแนวรับ เมื่อเกิดสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวที่โซนแนวรับ เราจะ buy กลับขึ้นมา เราจะมาเก็บ TP ที่โซนแนวต้าน Swing High ที่ราคา 2,345 แล้ววาง Stop Loss ไว้ที่โซน ราคา 2,276 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัวทองคำ